ขาหลังก็มี นั่น นั่น มันเลยสิมื่นล้ม บ่แล้วดอกมื้อนี้ เออ เสียแก้หูเลยว่ะ เฮ้ย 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 ฮะ ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งลูกพับก่อน ไปเบิ่งลูกพับก่อน มันยังบ่ อย่านะโซดา โซดาก็กำลังท้องอยู่นะ อย่านะ น่า น่า อย่านะ อย่านะ บ่ต้องเข้าไปเล่นให้เขา เจ้าของกำลังท้อง นั่น ลักกี้ ลักกี้มันอยากเป็นหมาหันติ เออ ขาหลังก็มี เตะ เตะเลย ขาหลัง เอ้ย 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 ยกขาหลัง ตกมัน ตกมัน ขาหลังใส่เลย เออ ลักกี้ก็มักแท้ๆ เด้ มักหยอก ฮู้ว่าเขาตกมันแล้วก็หยอกเขา โซดา โซดาบ่กล้าไปเลยค่ะนี่ ฮู้ว่าเจ้าของท้อง เจ้าของท้องบ่กล้าไป <laughs> สำพอแล้วแม่เพิ่นค้างใส่กัน โอ้ เพิ่นสิส่งพี่ป้ายไปโรงเรียน โอ้ สะพายกระเป๋าพร้อมสิไปนำพี่ป้ายติละอีหล่า อาเจ้าเป็นหยังคือถอดชุด เป็นหยังคือให้พ่ออูดพาย <laughs> ไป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  ไปเลยไปเลย มื้อนี้พี่ป้ายสิฮอดโรงเรียนบ่น้อ พี่ป้ายนี่น้อ เออ อยากไปนำพี่ป้าย สาวปีก็ฮ้องเอิ้นเอาน้องอยู่นี่ มาเด้อ มาเด้อ มาหาพี่ปีเด้อ มาหาพี่ปี มาหาพี่ปีเร็ว ให้พี่ป้ายไปโรงเรียน เอ้ย ความรักความของเด็กนะคะนี่ ติดกันแฮงคักกับพี่ป้าย โอ้ยเนาะ เอ็นดูแท้ อยากไปแน่เขา <laughs> เออ คิดฮอดพี่ปีก็คิดฮอดอยู่ แต่ว่าก็อยากไปโรงเรียนนำพี่ป้าย เออ ไปนำแน่ ไปนำแน่ พุ้นแหมพี่ปีเอิ้นเอาอยู่พุ้นแหม ลูกมาเร็วเร็วเร็ว อุ้ย นอนขัดละบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย นอนขัดแล้ว บ่ไป นอนขัดว่าอยากไปแล้ว <laughs> ว่าถือเอาหมาว่าซั่น แม่ขายก็เว้าคือถือเอาหมา <laughs> ตาย ไปไปไป พี่ป้ายไป เอาอยู่บ่ล่ะ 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 บ่อยู่ บ่อยู่ ไปแล้ว โอ้ย อยากไปแน่เขา ให้พี่ไปโรงเรียน มันสวยปีแล้ว อีหล่าไปหาพี่ปีพุ้นไป บ่อยู่เลยนั่น <laughs> ให้น้องไปก่อนพี่ป้าย ให้น้องไปก่อน พี่ปีกะกระวนกระวายอยู่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ อุ๊ย ติดเขาก็ติดแฮงโพด อุ้มเอ้ย อุ้ม มาแล้ว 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 เออ เออ เขาบ่ให้ไปส่งพี่ป้าย มาหาพี่ปีก็ได้ว่าซั่น เอ๊ะ เฮ้ยดะ คัน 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 โอ้ มื่น <laughs> เฮ้ย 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 เอา ใส่เกียร์ถอยเข้าหากันแล้วบัดนี้ เออ เออ มาอยู่เป็นหมู่พี่แน่ แม่ต่ายไปออกกำลังกายแล้ว ทางนี้ก็กระวนกระวายคือกัน <laughs> ลักกี้หมอบเลยวะ เออ เป็นได บ่กล้ากระดุกกระดิกเลย เนี่ย หมอบบ่ เจอสองมีนะคะ สองมีมาบ้าน ลักกี้หมอบจูดกูดเลย <laughs> โซดา ย่านเขาแฮงข้างเงือกเลยวะ <laughs> หยุด อาบน้ำบ่ได้ถูเด้ อันถูเสามันมีเหลี่ยมมันก็ อันมีแฮงตัว พู้น อุ๊ย พู้น พู้นอะ เอ้ย เอิ้น โอ้ บ่ได้สนใจพี่เลย เล่นเสาอย่างเดียว ผู้พี่ก็ยืนถ่าอยู่ เออ <laughs> เอิ้นมา พี่ปีเอิ้นมา เอิ้นสาวอุ้มมาเร็ว
ไป ไป เข้าห้องไป
โอเคยัง ทั้งสองเลย ผู้หนึ่งก็ติดพี่อยากไปโรงเรียนให้เขา อีกผู้หนึ่งก็ฮ้องนำแม่ เออ มีแต่เด็กงอแง ได้ตัวใดล่ะ <laughs> ตัวใดล่ะอุ้ม เออ โธ่ ถูจนเห็นโตเลยตัวนี้ พุ้น เฮ้ย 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 ไปไสน้อบัดนี้น้อ เออ มีหมู่แล้ว มีหมู่แล้ว เออ เขากินหมดแล้วกล้วยนั่น มาช้าโพด เอ้ย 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 <laughs> พุ้นไปหามีตังแล้ว เอ๊ะ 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 ไปเบิ่ง สำรวจเบิ่งเฮือนแม่น่ะมันทนบ่ ไปเบิ่ง ขึ้นไปเบิ่ง ไปเร็วๆ ปาด เขานอนในเฮือน ฝนตกบ่ฮู้เมียว่าฝนเด้อ <laughs> มันมิดแฮง <laughs> เฮ้ หน้าด่างหมด บ่ ตีฟ้า ตีฟ้า นอนลงเลย เกียกดินทรายนั่น มึงพี่ปีเป็นหยังคือหันตูดให้น้อง โอ้ย ลักกี้ เนี่ยง <laughs>
มา มาบ้านมา
ไป
มา มา
บัดนี้อีหล่าน้องสิไปบ้านแล้วเด้บัดนี้ สิแต่เล่นแต่อีกบ่
สวัสดีครับ สวัสดี
แต่เล่นแต่อีกบ่ น้องสิกลับบ้านแล้ว ถ้าเบิ่ง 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 พ่อสิพากลับบ้าน สิกลับบ่เด้อค่ะเด้อนี่ สิกลับบ่น้อ จ้า มาใหม่เด้อ แต่เล่นแต่ แต่เล่นแต่ เล่นแต่เล่นแต่ เอาแล้ว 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 น้องสิไปแล้ว เออ เอา หลังจากที่อันนี้กับแม่แล้ว แม่ไปแล้ว แม่บ่อยู่กะวนกะวาย บัดนี้น้องมา น้องสิกลับบ้าน โอ้ บ่ไปอีก เอ้ย พ่อชวนบ่กลับอีก เอ้ย นั่น เออ พุ้น หยอกพี่อย่างเดียว ว่าละตัว มาเจอพี่แล้วบ่อยากกลับเลยบัดนี้ เป็นได้ละบัดนี้ แต่กี้ก็ห่วงนำพี่ป้ายเต อยากไปโรงเรียนในเขา พ่อสิพากลับบ้านบ่กลับเด้อบัดนี้ งอแงแล้ว เออ เอาอีหยังล่อน้อบัดนี้น้อ เออ ไปกินนมเร็ว เฮ้อ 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 ว่าซั่น <laughs> เฮ้อ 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 <laughs> เออ สิอยู่นำพี่ปี ผูกไว้นี่เลย อยู่นำกันเลย บ่ต้องไป เนาะปี เออ ปี หนูกลับก่อนเด้อ ว่าซั่น เนาะ มาแล้วบ่อยากกลับนะ ลูกพ่ออูฐ นั่น <laughs> ขัดอีก <laughs> ป๊าด บ่อยากไปนำมีตังเลย ขนาดมีตังสิพาไปเด้นั่นนะ <laughs> ไป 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 ลูกไป เดี๋ยวพี่ปีสิไปหาดอก <coughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแท้บ่ บ่แม่นสิทำท่าซื่อติ สิลอยมาอีกอยู่เนี่ย <laughs> เออ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บายบายจ้า อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจจ้า ไปแล้วสาวแก้มป่องเฮา